เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นองค์ประธานเปิดโครงการพระบริบาลภิกษุไข้ พร้อมประทานพระโอวาทและพระคติธรรม ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานพร้อมประทานพระโอวาทและพระคติธรรม เนื่องในการจัดโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัด 1 วัด 1 รูปทั่วไทย พร้อมกันนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระเถระเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด พระสังฆาธิการ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตลอดจนผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข สถาบันพระบรมราชชนก และคณาจารย์ในโครงการร่วมในพิธี
อาตมาภาพขออนุโมทนาสาธุการ ที่ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมโครงการบริบาลภิกษุไข้ ประจำหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทย ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่อาตมาภาพ เนื่องในโอกาส ที่จะมีอายุ8 รอบ การที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันสนับสนุน ให้พระภิกษุสามเณร มีความรู้ความสามารถ ด้านสาธารณสุขพื้นฐาน โดยกำหนดเป้าหมายเบื้องต้น ให้หนึ่งวัด มีพระภิกษุผู้สามารถบริบาลภิกษุอาพาธได้อย่างน้อยหนึ่งรูป ทั่วราชอาณาจักร นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อคณะสงฆ์ ทั้งนี้ มหาเถรสมาคม ได้รับทราบโครงการแล้ว ด้วยความรู้สึกชื่นชม และอนุโมทนา สาธุการ ในความดำริ ริเริ่ม อันยอดเยี่ยม ของสถาบันพระบรมราชชนก และกระทรวงสาธารณสุข
ทั้งนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวภายหลังการเปิดงานว่าโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้หรืออสม.พระประจำวัด 1 วัด 1 รูปทั่วไทย เป็นโครงการในความรับผิดชอบสถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน 2566 และสืบเนื่องจากข้อมูลการสำรวจสุขภาพพระสงฆ์สามเณรทั่วประเทศจำนวน 252,851 รูป จาก 41,142 วัด พบว่ามีพระภิกษุสามเณรสุขภาพดีร้อยละ 52 ในขณะที่พบว่ามีภาวะเสี่ยงร้อยละ 19 และอาพาธถึงร้อยละ 28.5 ส่วนใหญ่เป็นพระภิกษุสูงอายุไม่มีผู้ดูแล เจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อไม่เรื้อรัง ดังนั้นการพัฒนาสมรรถนะพระภิกษุในการดูแลสุขภาพพระภิกษุอาพาธจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับการอบรมมีองค์ความรู้มีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคและทักษะในการบริบาลพระภิกษุไข้ ซึ่งเป็นการอบรมความรู้พื้นฐานในลักษณะเดียวกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ที่เป็นประชาชนทั่วไป โดยคาดว่าพระภิกษุที่ได้รับการอบรมจำนวน 9,360 รูป จะสามารถทำหน้าที่อสม.พระ ดูแลพระภิกษุอาพาธ ให้การสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ช่วยเหลือดูแลเบื้องต้น ปฐมพยาบาลและช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้นได้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพระภิกษุในวัดต่างๆทั่วประเทศ
ทางสถาบันพระบรมราชชนกซึ่งเป็น วิทยาลัยพยาบาลที่มีเครือข่ายทั่วประเทศอยู่แล้วก็จะจัดทำการอบรมให้ พระภิกษุในวัดต่างๆทั่วประเทศอย่างน้อย1รูปนะครับได้มีความรู้มีทักษะมีความสามารถในการดูแลสุขภาพของ พระภิกษุรูปอื่นๆพยาบาลเบื้องต้นแก่พระภิกษุที่อาพาธหรือแม้กระทั่งจะเป็นดูแลพระภิกษุที่เพิ่งฟื้นจากการเจ็บป่วยแล้วก็กลับไป จำพรรษาอยู่ที่วัดนะครับก็ โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับมีการอบรมอยู่ทั่วประเทศเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องใน โอกาสที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับได้ทรงเจริญพระชนมายุครบ8รอบ96พรรษา นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่